สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้พบกับครูจุ๊บแจง Double Lotus นะจ๊ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูอ่าเราจะมาลองคำนวณเรื่องความร้อนจำเพาะกันนะคะ ซึ่งเวลาคำนวณเรื่องความร้อนจำเพาะเราจะมาใช้สูตรหลักนะคะ สูตรหลักของเราก็คือ Q อ่าแป๊บหนึ่งปากกาของคุณครู คือ Q เท่ากับ M C delta T นะคะ M คืออะไร M ก็คือมวลนะคะ มวล C คืออะไร C ก็คือความร้อนจำเพาะ อ่า delta T delta T คืออะไร delta T ก็คืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ Q คือปริมาณความร้อนใช่ไหมคะ โจทย์เขาบอกว่าจะต้องให้ความร้อนแก่น้ำกี่แคลอรี่ เพื่อทำให้น้ำมวล หนึ่งร้อย กรัม มวล หนึ่งร้อย กรัม R ก็คือตัว M นะคะ อุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ เป็น สี่สิบ อ่า อันนี้ก็คือ delta T นะคะ โดยน้ำมีความร้อนจำเพาะเท่ากับ หนึ่ง แคลอรี่ ความร้อนจำเพาะก็คือตัว C นั่นเองนะคะ อ่า ตัว M M คือเท่าไหร่นะลูก M ก็คือ หนึ่งร้อย คูณ C C ก็คือมีค่าเท่ากับ หนึ่ง delta T delta T ก็คืออุณหภูมิ เอ่อ T สองลบ T หนึ่ง ก็คืออุณหภูมิ สอง ลบอุณหภูมิแรกนะคะ อุณหภูมิ สอง ก็คือ สี่สิบ ลบด้วย ยี่สิบ นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ หนึ่งร้อย คูณ ยี่สิบ นั่นก็คือเท่ากับ สองพัน แคลอรี่ ดังนั้นปริมาณข้อนี้นะคะ เป็นปริมาณความร้อน อ่า เราจะต้องให้ความร้อนแก่น้ำ สองพัน แคลอรี่ อ่า ต้องให้ความร้อน สองพัน แคลอรี่ อ่า โอเค ข้อหนึ่งเรียบร้อย ต่อมาค่ะ ข้อสอง จงหาปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำมวล สิบ กรัม น้ำมวล สิบ กรัม เป็นสีปากกาแป๊บ น้ำมวล สิบ กรัม ก็คือตัว M ถูกไหม M คือมวล อุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบห้า เป็น เก้าสิบ อันนี้ก็คือ เดลต้า T ถูกไหมคะ โดยน้ำมีความร้อนจำเพาะ ความร้อนจำเพาะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความจุความร้อนนะคะ อ่า นี่ก็คือตัว C อ่ะ สูตรเดิมเลยค่ะลูก Q เท่ากับ M C delta T M ก็คือ สิบ C ก็คือ หนึ่ง delta T ก็คือหลังลบก่อนก็คือ เก้าสิบ ลบ ยี่สิบห้า อ่า เราก็จะได้ สิบ คูณ เก้าสิบ ลบ ยี่สิบห้า เหลือ หกสิบห้า ดังนั้นก็จะเท่ากับ หกร้อยห้าสิบ แคลอรี่ อ่า เพราะฉะนั้น จะต้อง ต้องอะไรคะ ต้องได้รับ ความร้อน หกร้อยห้าสิบ แคลอรี่นะคะ อ่า จบ สองข้อง่ายๆนะคะ อ่า ต่อมาค่ะ ข้อสาม ปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำมวล สองร้อย กรัม อ่า อันนี้ก็คือตัว M นะคะ M สูญเสียไป อ่า ดูให้ดี สูญเสียไปนะคะ สูญเสียไป อ่า เมื่ออุณหภูมิลดลงจาก หนึ่งร้อย เป็น ยี่สิบ อ่า อันนี้ก็คือ เดลต้า T นะคะ โดยน้ำมีความร้อนจำเพาะเท่ากับ หนึ่ง อันนี้ก็คือตัว C นะคะ อ่า ทีนี้ เออ สูญเสียไป อ่า เราก็ใช้ใช้สูตร Q เท่ากับ M C delta T M มวลเท่ากับ สองร้อย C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  ก็คือ หนึ่ง ความร้อนจำเพาะนะคะ เดลต้า T เอาหลังลบก่อน ยี่สิบ ลบ หนึ่งร้อย อ่า เท่ากับ สองร้อย คูณ ลบ แปดสิบ ดังนั้นมันก็จะติดลบเท่าไหร่คะ หนึ่งพัน เอ้ย หนึ่งหมื่นหกร้อย แคลอรี่ อ่า การที่มันติดลบหมายความว่าอะไร การที่มันติดลบเนี่ยค่ะ หมายความว่าสูญเสียความร้อนนะคะ อ่า สูญเสียความร้อน หนึ่งร้อย หนึ่งหมื่นหกพัน แคลอรี่นะคะ อืม โอเค ต่อไปอีกข้อหนึ่งค่ะ จะต้องให้ความร้อนแก่ทองแดงกี่แคลอรี่ เพื่อทำให้มวลทองแดง สองร้อย กรัม มีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นจาก สิบ เป็น ห้าสิบ อ่า มันคือ เดลต้า T นะคะลูก อ่า โดยทองแดงมีความร้อนจำเพาะ อ่า คือค่า C คืออันนี้ อ่า ข้อนี้ก็ยังไม่ยากนะคะ จะใช้สูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะคะ ซึ่ง Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T ใช่ไหม M เท่ากับ สองร้อย ค่า C C ของทองแดงก็คือ ศูนย์จุดศูนย์เก้า delta T เอ่อ อุณหภูมิหลังลบอุณหภูมิก่อนก็คือ ห้าสิบ ลบด้วย สิบ อ่า สองร้อย คูณ ศูนย์จุดศูนย์เก้า คูณ สี่สิบ ดังนั้นก็เลยมีค่าเท่ากับ เท่ากับเท่าไหร่คะลูก อ่า มีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อยยี่สิบ แคลอรี่ อ่า เพราะฉะนั้นข้อนี้สูญเสียหรือได้รับคะ ก็ต้อง อ่า จะเห็นได้ว่าอุณหภูมิหลังมีค่ามากกว่าอุณหภูมิต้น แสดงว่าเพราะฉะนั้นต้องได้รับความร้อน เจ็ดร้อยยี่สิบ แคลอรี่นะคะ อ่า ต่อไปข้อห้าค่ะ จะต้องให้ความร้อนแก่แท่งเหล็กซึ่งหนัก สิบ กิโลกรัม อ่า รอบนี้โจทย์นะคะ มวลไม่ได้หน่วยเป็นกรัมแล้วนะคะ มวลหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ เพื่อให้น้ำอุณหภูมิเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ ข้อนี้เราไม่ต้องลบแล้ว เพราะมันคืออุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ อ่า โดย C ของเหล็กมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้า หน่วยเป็นกิโลแคลต่อกิโลกรัมองศาเซลเซียส เวลาลูกจะเข้าสูตร Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะคะ ลูกก็ต้องสังเกตค่า C ก่อน ค่า C ก่อนหน้านี้ค่ะ เราจะเป็นหน่วยเป็นแคลอรี่ต่อกรัมองศาเซลเซียสใช่ไหม แต่รอบนี้เราเปลี่ยนนะคะ ดังนั้นเวลาลูกจะเข้าสูตรนี้ ลูกจะต้องยึดค่า C เป็นหลักนะคะ ซึ่งอันนี้ของค่า C มันมาจากอะไร มันอันนี้มันจะมาจากปริมาณความร้อน อ่า ค่า Q ที่ได้ลูกจะเป็นหน่วยแบบนี้เลยนะคะ อ่า ปริมาณความร้อน กิโลกรัมคือหน่วยของมวล C คือหน่วยของอุณหภูมินะคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ เราก็จะเข้าสูตรโดยยึดจากค่า C เป็นหลักนะคะ อ่า ยึดจากค่า C เป็นหลัก ซึ่งมวล อ่า ค่า C เขาบอกว่ามวลหน่วยเป็นกิโลกรัม ดังนั้นเราก็ใช้ สิบ ได้เลย ค่า C มีค่า ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้า คูณด้วย เดลต้า T เดลต้า T เขาบอกว่ามีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นอีก อ่า ไม่ต้องบวกลบคูณหารแล้วนะคะ รอบนี้ อ่า เราก็เลยใช้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้นข้อนี้ง่ายมากเลยค่ะ คูณเลขค่ะลูก อ่า เราก็จะได้ หนึ่งเจ็ดสองจุดห้า หน่วยเป็นปริมาณความร้อน อ่า ดูตามค่า C เลยเป็นกิโลแคลอรี่นะคะ อ่า เพราะฉะนั้น ต้องให้ความร้อน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดห้า กิโลแคลอรี่นะจ๊ะ อ่า ต่อมาค่ะลูก มา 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 มาข้อหกนะคะ ข้อหก อืบ ขยายนิดนึง อ่ะ จงคำนวณว่าจะต้องใช้ความร้อนกี่จูล อ่า รอบนี้หน่วยเป็นจูลนะคะ ความร้อนใช้เป็นตัว Q นะคะ เพื่อต้มน้ำ สิบ กิโลกรัม อ่า มวลหน่วยเป็นกิโลกรัมอีกแล้วอะ ที่ ที่เท่าไหร่ ที่ สามสิบ องศาเซลเซียส ให้ร้อนเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ เป็น เจ็ดสิบ อ่า มันคือเดลต้า T นะคะ อ่า กำหนดค่าความร้อนจำเพาะของน้ำเท่ากับ อุ๊ย อ่า คือค่า C ใช่ไหม ดูหน่วยมันสิ อ่า ครูบอกแล้วนี่ก็คือหน่วยของ Q อันนี้หน่วยของ M อ่ะ ทีนี้จูลค่ะ จูลเขามีบอกว่า จูลก็เป็นหน่วยของปริมาณความร้อนเช่นกัน เขาบอกว่า เอ่อ หนึ่ง แคลอรี่ค่ะลูก จะเท่ากับ สี่จุดสอง จูล อ่า จูล ใช้เป็นตัว J นะจ๊ะ อ่ะ ทีนี้เข้าสู่เลยค่ะ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T M อ่า เราดูก่อนว่าค่า C เราหน่วยเป็นอะไรกิโลกรัม ดังนั้น M เราก็ต้องใช้เป็นกิโลกรัมเหมือนกัน ก็คือ สิบ อ่า ค่า C เขาบอกมาแล้วว่าเท่ากับ C เท่ากับ สี่จุดแปด คูณ สิบ กำลังสาม สิบ กำลังสาม ก็เท่ากับ หนึ่งพัน นะคะลูก อ่า คูณด้วย เดลต้า T ความร้อนจาก สามสิบ ไปเป็น เจ็ดสิบ อ่า เอา เจ็ดสิบ ลบ สามสิบ นะคะ อ่า แล้วก็คิดเลขค่ะลูก อันนี้คือกระบวนการคิดเลขแล้ว เอ่อ ข้อนี้ก็จะตอบ หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ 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 หน่วยเป็น หน่วยเป็นอะไรคะ ปริมาณความร้อนให้มาหน่วยเป็นจูล ซึ่งจูโจทย์ถามจูลเราก็ตอบจูลถูกแล้ว ดังนั้น ใช้ความร้อน หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ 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 จูล อ่ะ โอเคไหมจ๊ะ ข้อต่อไปค่ะ เหล็กแท่งหนึ่ง มวล ห้าพัน กรัม อ้าว หน่วยกรัมอีกแล้ว อุณหภูมิ อ่ะ ก็คือตัว M ถูกไหม อุณหภูมิ เจ็ดสิบ เอาไปแช่ในน้ำจนอุณหภูมิลดลง อ่า ข้อนี้ต้องมีการสูญเสียความร้อนนะคะ อ่า และจะคายความร้อนออกมากี่จูล นี่ตัว Q ความจุความร้อน อ่ะ ตัว C อ่ะ ดูหน่วยความจุความร้อน แคลอรี่ต่อกรัม องศาเซลเซียส อ่า ใช้สูตรเลยค่ะลูก Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T M อ่า หน่วยเป็นอะไรคะ หน่วยเป็นกรัมอยู่แล้ว อ่า โอเคอยู่ อ่า เราก็เขียนไปเลย ห้าพัน คูณ C คือ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งห้า เดลต้า T ทีหลังก็คือ สามสิบ ลบด้วย T ก่อนก็คือ เจ็ดสิบ นะคะ อ่า ดังนั้นอันนี้ก็จะ ต้องตอบเป็นยังไงคะลูกตอบติดลบนะคะ ลบเก้าหกหกศูนย์ศูนย์ นะคะ หน่วยเป็น อุ๊ย แป๊บหนึ่งนะคะ ผิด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 คิดเลขผิด อ่า ลบลบแป๊บหนึ่ง ปึ๊บ อ่า เท่ากับหน่วยที่เราได้มาก็ต้องเป็นแคลอรี่นะคะ อ่า อันนี้เราก็จะได้เท่ากับลบ สองสามศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ แต่ค่ะ เนื่องจากครูบอกว่า หนึ่ง แคลอรี่เท่ากับ สี่จุดสอง จูล เพราะว่าโจทย์เขาถามจูลมา ดังนั้นต้องตอบจูล ดังนั้นเราก็ต้องเอาไปคูณด้วย สี่จุดสอง นะคะ คูณ สี่จุดสอง จึงจะมีค่าเท่ากับ ลบเก้าหกหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ เอ๊ะ เมื่อกี้หน่วยเป็นจูลเนาะ ครูเขียนผิด โอ้ อ่านถูกเขียนผิด อาการหนักแหละ อ่ะ หน่วยเป็นจูล ทีนี้เอาจูลไปคูณ สี่จุดสอง เราก็จะได้เป็นหน่วยแคลอรี่ เอ้ย ครูมึน ครูมึน เอาใหม่ เอาใหม่ เอ่อ แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้สิ่งที่ได้มา เอาใหม่นะคะ สิ่งที่ได้มาก็คือแคลอรี่ใช่ไหม อ่า ดังนั้นตรงนี้ก็ต้องตอบเป็นแคลอรี่ เออ ตอนแรกก็สอนถูกแล้วเนาะ งงตัวเอง อ่า แคลอรี่ ดังนั้นเปลี่ยนหน่วยแคลอรี่ให้เป็นจูลโดยการเอาไปคูณ สี่จุดสอง อ่า เราก็จะได้เป็น อ่า จูลนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า เครื่องหมายลบเหมือนเดิมเลยค่ะลูก เครื่องหมายลบก็คือ สูญเสียนะคะ สูญเสีย ความร้อน อ่า เพราะมันอุณหภูมิลดลงไง มันก็เลยสูญเสีย เก้าหกหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ หน่วยเป็นจูลนะคะ อ่ะ โอเค ต่อมาข้อสุดท้ายของเรานะคะลูก อ่ะ เขาถามว่า เปลี่ยนสีปากกาแป๊บนึง เอาสีเขียวดีกว่า จงหาปริมาณความร้อนที่ทำให้น้า น้าคือน้ำนะคะ น้ำแปดร้อย อุณหภูมิเพิ่มขึ้น สี่ องศาเซลเอ้ย อุณหภูมิ C เป็น หนึ่งร้อย อ่า ค่า C เราก็รู้แล้วว่าเท่ากับ หนึ่ง เนาะ อืม อ่า ทีนี้เราจะใช้สูตรเลยได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าน้ำหน่วยเป็นอะไรอยู่ ลูกบาศก์เซนติเมตร อ่า เราก็มาดูค่ะ จากสูตรความหนาแน่น อ่า ก็คือตัว D เทอมเรียนแล้วในเทอมที่แล้วเนาะ เท่ากับ D เท่ากับมวล ก็คือ M ส่วนด้วย V V คือปริมาตรนะจ๊ะ อ่า ซึ่งความหนาแน่นของน้ำมีค่าเท่ากับ หนึ่ง มวลไม่รู้เขียนไว้ V V คือ แปดร้อย ดังนั้นมวลจะเท่ากับ แปดร้อย กรัมนะคะ เอาไปคูณนะลูก อืม อ่ะ ทีนี้ อ่ะ รู้แล้วว่ามวลของน้ำก็คือ แปดร้อย กรัมใช่ไหม อ่ะ ทีนี้มาเข้าสูตรเลยค่ะ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T M ก็คือมวลของน้ำก็คือ แปดร้อย C C ค่า C ของน้ำก็คือเท่ากับ หนึ่ง delta T หลังลบก่อนก็คือ หนึ่งร้อย ลบด้วย สี่ อ่า ก็คือเท่ากับ เก้าสิบหก ใช่ไหม ดังนั้นได้ แปดร้อย คูณ เก้าสิบหก จึงมีค่าเท่ากับ เจ็ดหกแปดศูนย์ศูนย์ แคลอรี่ นะคะ ดังนั้นต้องได้รับความร้อน เจ็ดหกแปดศูนย์ศูนย์ แคลอรี่ ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่รับฟังนะคะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะ เอ่อ แปดตัวอย่างนะคะ วันนี้หวังว่าคงจะพอเข้าใจขึ้นบ้างเนาะ เอ่อ มีอะไรไม่เข้าใจก็หลังไมค์มาได้นะจ๊ะ